สวัสดีทุกคนเว้ย พวกเราคือกลุ่มวัยรุ่นที่ชื่อว่า The Snack เราเป็นกลุ่มวัยรุ่นธรรมดากลุ่มหนึ่งที่ทำคลิปแบบที่ตัวพวกเราหลงไหล ทั้งเรื่องแกล้ง กิน เรื่องคนสวยๆ รองเท้า แฟชั่น โดยที่ทำไปแบบไม่เดือดร้อนใคร เพราะเราเชื่อว่าชีวิตวัยรุ่นคือช่วงชีวิตที่มันที่สุด และใน The Snack World Original Series นี้ ทุกคนจะได้เห็นถึงความหลงไหลของการออกไปเจอกับสิ่งที่พวกเราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของพวกเรา เพื่อที่จะให้มันได้เป็นประโยชน์กับชีวิตของใครสักคนบ้างก็ยังดี และที่นี่คือที่แรกที่เราอยากจะมา นั่นก็คือโคราช กับตลาดแปลกๆริมทางรถไฟที่มันมีแต่ของบ้า
ปลากระทิง อันนี้คือตั๊กแตนที่เขาเอาไปทอดกินกันนะครับ
และดูสิจะกล้าไหม ถ้าเราต้องคิวอึ่งอ่างตัวเป็นๆและเอามากินกันสด
เดี๋ยวให้คุณลุงทำบ้าง
ๆมันถึงเวลาแล้วล่ะเว้ย ที่พวกเราทั้งเจ็ดคนจะได้ออกไปทำให้โลกใบนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ใน The Snack Original Series เที่ยวชาตินี้ โคราชอปาดกลัวอึ่งอ่างโว้ย
จะยืนตรงไม่ได้
ทำไม
เช้าเช้าก็แข็ง หยอกหยอก
โอ้พี่แม่งน่าจะหลับมาเต็มที่สุดแล้วอะดูจากหัว ล่อทั้งสามเบาะหลังอะเอา
มึงถ่ายขนาดตอนแปรงฟันเลยเหรอ ฮะ
ไอ้เหี้ยคุณรู้ว่าคนคนคน ไม่หาย
เอาอะไรเนี่ยพี่เย็น
เอาสเก็ตบอร์ดเนาะ
รถถอยมาโป๊ะ
ของจริงเรื่องนี้
เฮ้ย
พี่ไม่กลัวของหายเลยเหรอกระเป๋าใส่
หมดเลยใส่ รู้หมดเลยเอาอะไรมารู้หมดเลยน่ะ
อ่าเดี๋ยวเอาไว้ข้างในเลยก็ได้ครับ เป็นกระเป๋าของเด็กใส
ไม่กระเป๋ามึงใส ไม่เกี่ยวกับเด็ก
ๆแบรนด์อิตาลีที่ร้านเพฟเมนต์ไปโดนครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดจีระมันเป็นตลาดเช้าครับผมที่มีอาหารป่า เดี๋ยวผมจะไปซื้อวัตถุดิบเพื่อมาทำอาหารให้ทุกคนกินกัน
ข้าวเช้าข้าวเช้า
พี่โอทำเมนูอะไรครับ
ขอดูก่อนว่ามีอะไรแปลกๆบ้าง อันนี้คือตั๊กแตนที่เขาเอาไปทอดกินกันนะครับ
ไม่ดองเองค่ะ
อุ้ยนี่แหละไม่
ลูกสะใภ้ดองให้ไม่ใช่แม่ดองแม่คนขายอย่างเดียว
คนรู้เหรอ
ผมรู้ผมรู้ไม่เอา
โอ้ย ล้อหล่อมันน่าคบได้อะทำไมกลัวตั๊กแตนล่ะ
นี่ไงร้านเนี้ยมีแบบประเภทแมลงเพียบเลยอ่ะ
เฮ้ย
อย่าแลนอย่าแลน
ไม่มองทาง
ผมได้แล้ว
ได้แล้วครับ
เฮ้ยปลาไหล
ปลากระทิง
โอ้ย
เคยเห็นกันปะ
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมพวงเท่าไหร่ครับ
พวงละร้อยจ้ะ
พวงละร้อยผมเอาสองพวงครับ แต่ผมอยากไปลองทอดกรอบมากเลย
ใช่ทอดกรอบอร่อย
ได้แล้ววัตถุดิบหลักของเรา เราจะเอาไปทอด ซื้อกระเทียมมาถุงละสิบบาท
สิบบาท
ได้เท่านี้
นะครับขายไงครับ
ก้านบาท
ไอโอเอาให้กูอันหนึ่งยี่สิบบาท
เอาล่ะ
กูคิดอะไรออกเพื่อนเอาคิดอะไรนะ ตามผมเออผม กูผมจริงอ่ะ
แล้วไปเลี้ยวทำไม
เมื่อกี้เห็นป้ายอึ่งสดย่างใครเคยกินอึ่งดูหน้าดูดิ
เดี๋ยวพี่โอพาผมมาทำอะไรเนี่ย
มากินอึ่ง
บ้าหรือเปล่ามันที่มันกระโดดเอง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 นะ
อันนั้นหมา อึ่งขายไงครับ
ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่แมว
นี่อึ่ง
ใช่อึ่ง
ไหนๆก็มาแล้วอึ่งขายไงครับป้า
อันนี้มัดละร้อยค่ะ
ไม้ร้อย
มัดละร้อย
แล้วเกิดผมอยากเห็นพี่ทำอ่ะได้ไหม
ได้ค่ะ
พอดีผมมีของเอามาทำด้วยผมขอยืมตัวป้าใช้
เนี่ยนี่คือเชฟจากประเทศไทยเลยครับ
ผมอยากเห็นแบบเป็นๆนะป้ามีไหม
มี
เอาตรงนะอันนี้คือครั้งแรกของผมเลยไม่เคยกินอึ่งเลยครับ
เฮ้ยอุ้ย
ทำไมอันนี้มันมันคลุกทรายอ่ะ
คลุกทรายมันจะไม่ตายง่ายค่ะแต่มันก็ต้องล้างให้เขาเห็นด้วยบางคนก็ว่าถ้าไม่ล้างมันจะสกปรกแต่ว่ามันธรรมชาติของเขาเนาะ
เฮ้ยป้าจับยังไงอ่ะ
ก็วันไหนฝนตกเลย
อะไรไม่กลัวกูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนไอ้จักรปะแป้งอ่ะ
ปะแป้งเลยพี่
กูนอนแป๊บเดียวแวะ
แวะอึ่ง
อ่างกันแล้ว
มาป้าเดี๋ยวเราไปบ้านป้าดีกว่าเดี๋ยวไปเอาคน
กลัวคุณแม่เขาแล้ว
ใช่ดูไปแล้วไงบอกมาเดี๋ยวเข้าไปเอาของที่รถกันนะ
ไปไปเตรียมของกัน
โจนี้คือจับใส่ถุงคนละตัว
ไอ้ยา
มาลงมาอย่ามองตา
ปอนจับใส่ถุงคนละตัว
ไม่เคยทำโอ้ยเหี้ยไอ้
จับหลังเลยจับหลัง
นี่เกาะแม่อยู่เฮ้ย
สะกิดเฉย
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน
ว่ามึงโยกเยอะกว่าอึ่งอ่างไอ้ปอน หรือสละสิทธิ์ก็ได้นะปอนมาไอ้นี่ใหม่
เออปอนมาตะตะกร้านี้ก็ได้
เออ
เออเหากั้นหายใจทำไมเนี่ย
โอ้ยของจริงอันนี้ของจริง
ตื่นตื่นเต้นกว่าไปบ้านหญิงคนแรกอีกเนาะ
พี่เบาๆกับน้องนะ
พี่เป็นไม่เอาแบบไส้แตก
เอ้ยไอ้จังแหมเสื้อมึงใส่ทั้งเสือทั้งวัวมึงกลัวอึ่งอ่าง
ใหญ่นะ
เฮ้ย
ช้อนช้อนขึ้นมาไม่เป็นไรช้อนขึ้นมา
อ้า
จะตะโกนทำไม
มันวิ่งมาหา
ตัวหนูมันเย็นๆนะลูก
เออไม่ใช่เป็นกล่อมเขานอนนะลูกที่เขาขึ้นมาลูกไม่เขี่ยเขี่ยเขาหลับ
หนูรูปจนเขาหลับแล้วน่ะ
ก็มันไม่ยอมโดดขึ้นมา
นั่นแหละนั่นแหละเอาเลยงึบงึบ
นั่นแหละงึดงึดมางึดมา
หนูจับหนูอ่ะ
เออ
ไปทำอาหาร
มึงเหลือตัวเปียก
กึดเดียวกึดเดียวมึงทีเดียวปุ๊บเราลงทุง
เฮ้ย
ปุ๊บลงทุงปุ๊บลงทุงปุ๊บลง
เฮ้ย
ดีดอะไรกันมาวะซอมบี้เลยดูดิไปที่เดียวไปที่เดียว
เฮ้ยทุกคนหยิบขึ้นมาเสร็จจะเช็ดไหล
แต่ใครก็แล้วแต่ต้องมาเสื้อกูทำไมเนี่ย
คือตอนนี้ผมงงไปหมดเลยครับคุณโอคุณโอพาผมมาที่คืออยู่ดีมาบุกบ้านห้องแบบมีเครื่องเคียงอะไรเยอะแยะเลยครับคุณโอครับ
แผลไม่ตาย
โอ้ยต้องใส่ถังเนี่ยเอาถังมานะลูกถังมา
เราเห็นแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเขาโดดหนีเนาะ
ทำไมทำไมต้องหมักเกลือนะครับ
พอถ้าเราจะย่างเราต้องหมักเกลือไว้ก่อน ถ้าเราเอาหมักเกลือแล้วเอามาเอาไปย่างมันไม่สวยมันจะขาวซีด
อุ้ยแข็งเป๊กเลย
มันสวยนะ
อันนี้คือตายแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อ
หมักเกลือแต่ว่าเอาไปเราเอาไปล่างมันก็ไม่ไม่ขาวมันก็แดงอย่างนี้
แดงสวยเวลาย่างมัน
สวย
สวย
เรียกว่าสวย
สวย
สำหรับอื่นนะ
อุ้ย
ทำไมต้องโอเสียบตรงกระพุ้งแก้มเธออย่างนี้เหรอ
เสียบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้สนุกคุณลุงทำบ้าง
ให้คุณลุงทำบ้าง
คุณลุงกับคุณหลานนาจูนกับพี่ปิ๊งลองทำดิ
ใครโทรมาเนี่ย
พี่ปิ๊งไม่ต้องเลยโอ้ยตัวตัวนี้มันเหลวมากเลยอะค่ะ
มันมีไข่อย่างเกิน
ไม่ไงอะไม่ไงอะ
ยังยังยุกยิกอยู่เลย
ชาวบ้าน
ไม่ไหวจริงๆค่ะขอผ่านก่อน
เขานอนลงไปแต่ระหว่างไม้อะมันต้องห่างกัน
อ่า
อ๋อ
เนี่ยโคตรมีบุญเลยแบบขอป้าเข้ามาเข้ามาดูเข้ามาทำมาถ่าย
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลย
ครอบครัวจะทำก็ปรุงเครื่อง
ได้ครับ
เชฟกลัวน้ำมัน
เชฟเชฟกับกลัวดิ ของเดี๋ยวของ
หายไปแล้วกลายเป็นฟองฟดเลย
กินมาแล้วนะ
ใครจะเริ่มกินคนแรก
พี่โอครับ
โหวตเลย
โอเคได้เลยป่ะ
หลับตาชี้
อันนี้คือแฟร์
แฟร์เลย
มันต้องกินยังไงอ่ะ
ทอยอยากรู้ทอยอยากรู้
เอ้าเงียบก็โดนพูดก็โดนดูทรงขาเหรอ
ขา
อันนี้มันเคี้ยวได้หมดเลยไหมครับ
จะร้อนมาก
ไอ้ทอย
เหงื่อเต็มหลังเลย
เฮ้ยมันถ้ามันไม่รู้ว่ามันเคยเป็นอะไรมาก่อนมันก็เหมือนปลา
ขอมีดหน่อยขอมีดหน่อย
เสียงสั่น
ขอมีดหน่อย อุ้ยร้อนร้อนจีเลยโอ้นี่คือไข่อยู่ข้างใน
เอาอันนี้ให้ใครกิน
พี่ปิ๊ง
ไม่น่าถามอ่ะ
ไข่ไข่เขาบอกว่าเด็ดไข่กับเนื้อข้างในเด็ด
นี่คือทีเด็ดของเขา
ใช่นี่คือทีเด็ดของเขานี่คือไข่
ไปอย่าดื้อ
อร่อยอร่อยจริงเราจะเป็น
โอ้โหเด็ก
รสชาติเหมือนอะไร
บอกไม่ถูกเลยอ่ะ
โอเค
เผลอคาเวียร์นี่น่าจะลดไปประมาณนี้
โอ้ เออหลับตากินด้วย
อร่อย
ครับ
ครับ
อร่อยมันมัน
ผมอยากลองชิมว่ะมาครับผม
ข้าวมันจะมัน
โอ้โหไอ้ปอนตุ๋ยมุยตุ๋ยมุยจัดอ่ะ
ตุ๋ยมุย
หยาม
แปลไทย
นี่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 โอ้โห
เออกินตัวดิเออเป็นไง
มาดูก่อน
เป็นไง
ปลาดุก
ใช่
ปลาดุกเหรอ
ผมรู้สึกว่ามันเหมือนปลาดุก
อร่อยว่ะอร่อยอร่อยอร่อย
ปอนปอนหยิบตัวไข่มาให้หน่อยดิ
ป่องๆอ่ะ
ทำไมต้องหลับตากินเนอะ
ก็ใกล้ก็ใกล้เคียงกับหนูเหมือนกัน
หนู
เหมือนหนูนาย่างอ่ะ
เดี๋ยว
อร่อยอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าจุดเด่นของเขา
อ่ะกูครึ่งหนึ่งมึงครึ่งหนึ่ง
อ่ะได้อามาเนี่ย
ขอชิมต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเลย
โอ้มโน
ต้มแม่งโหดมากเลยว่ะ
โหดมาก
เฮ้ยร้อน
ร้อนร้อนร้อนไงไข่
ต้มอร่อยมาก
แต่พอกินกับ
มัน
น้ำจิ้มเนี่ย
มัน
อร่อยเลย
ขาว
กินฝีมือตัวเอง
เป็นไง
อืม ก็ดีนะ feel ปลาสลิดทอด
แม่ไม่กินด้วยกันเหรอครับ
เยอะไปเยอะไป
มากินด้วยกันไหมครับ เรียบร้อยแล้ว
ปลาก้างแข็งมาก
พออยากกินก็รู้เลยไหม
มึงกินก้างทำไม
ก้างก็คายออกมา
เออ
บุรีหนึ่งอ่าง
ไปจูนสุดท้ายแล้วเฮ้ยอย่าฉีกดิ
เริ่มจากขาก่อน
ฉีกมันกินง่ายกว่าค่ะนี่นะคะคือข้างในอ่ะมันจะมีกระดูกเนื้อมันอาจจะแบบเนี่ยถ้าเห็นแบบ feel หนังมันจะเหมือนปลาปลาดุกกระดูกย่างนี่มันจะเป็นกระดูกเป็นท่อนๆแล้วก็ดึงออกมา
แล้วก็กินมันแต่หนังกับเนื้อที่มันติดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
ถือว่าอร่อยกว่าที่คิดเยอะมากเลยนะคะ
คิดเลย
ได้มาลองอะไรที่แบบครั้งหนึ่งอ่ะวัยรุ่นก็ควรต้องลอง
แล้วเข้ามาลองที่บ้านเขาด้วยนะ
กดไลค์กด
กดแชร์หน่อยนะคะ
เย้ น่ารัก
หมดแล้วปลาแย่งหมดแล้ว
หมดซีนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม ไอ จี พวกเราทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่า อี พี ต่อไปเนี่ยหลังจากกินเสร็จแล้วเราจะไปอะไร
ทำอะไรกันนะ
เฮ้ยกินข้าวบ้านท่าน
อย่านิ่งดูได้
ชอบนะชีวิตอย่างนี้ปอนชอบไหม
มันดูแบบธรรมชาติวิถีชาวบ้านดิ
พี่พี่พี่ตักปลาหางนกยุงออกมา เอาเอา เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันตาย
ก่อนหน้านี้ไอ้ยีนไปซื้อบอระเพ็ดมากะจะมาแกล้งปอน
ไอ้โอเอาให้กูวันนึงยี่สิบบาท
เอาล่ะ
กูคิดอะไรออกเพื่อนเอาคิดอะไร
บ้าหรือเปล่า
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
กินอึ่งแล้วก็ต้องล้างปากด้วยสมุนไพรเด้อ
อร่อยมากเลยป่ะ
เนี่ยอร่อยเนี่ย
นี่เขากินสมุนไพรกันล้าง
กินสมุนไพรล้างปากแกล้างปาก อืมมันกินเป็นยามาเอาจริงๆ
ไม่เอาอ่ะถ้าผมอ่ะ แม่ ไม่เอาผมเลยอ่ะแม่ โอ้แม่แม่ขำได้ลำคอด้วยอ่ะแม่ แม่อย่าไป
เดินดิ เดิน
ผมเป็นคนเอามาแม่
นี่แล้วเราก็มาถึงสวนสัตว์ของเรานั่นเอง
ร้ายเหมือนกันนะเรา
เฮ้ย